ไปกันที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ เจ็ดร้อย ปีนะครับศึก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนัดตกค้างนะครับแล้วก็เป็นนัดส่งท้ายเลกแรกของทั้งสองทีมนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของแพร่ยูไนเต็ดก็ถือเป็นล้านนาดาร์บี้ด้วยนะครับปีที่แล้วเจอกันสองนัดเย่าเยือนเนี่ยเชียงใหม่ชนะทั้งหมดเลยนะครับมาดูว่าปีนี้ม้าคะนองศึกกับพยัคฆ์ล้านนาจะเป็นอย่างไร เริ่มเกมมาเชียงใหม่ทักทายก่อนเลยแล้วครับจังหวะนี้ตะวันโคตรสุโพแล้วครับมายาวไปแล้วครับลูกนี้ไม่ถึง ฟรีคิกของทีมเยือนนะครับ อดิศรสัพพโสแล้วครับโอ้โห ยิงอัดเข้ามาเลยนะครับบอลออกหลังไป เซยะเซยะพยายามจะหาช่องเลยครับตะวันตะวันไหลมาแล้วยิงลูกนี้พงรวิทย์จันทวงศ์เลยครับแต่ว่าไปเข้ามือนันทพลนะครับในด่านของแพร่ แต่มุมของแพร่แล้วครับเปิดเข้ามาลูกนี้ฟาดบิลังโหลดเลยครับต้องทุบออกหลังไปก่อน แพร่เริ่มตั้งเกมได้เลยครับโยนจากด้านซ้ายเข้ามาจังหวะนี้อ้าวเก็บจังหวะสองได้ยิงอู้หูออกหลังไปแล้วครับสลาวุธทองโกดนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่เชียงใหม่เสียประตูแน่ โอ้เจ้าตัวยิงออกหลังเฉยเลย ตะวันลองส่องไกลลูกนี้โดนปัดออกไปแล้วครับมา เกมค่อนข้างจะสูสีนะครับโอกาสยิงก็ถือว่าพอๆกันนะครับในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกเป็นพงรวิทย์ลากมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ซ้ายข้างถนัดนะครับ หลุดกรอบออกหลังไปเป็นฉลับด้วยครับ เซยะ เซยะลุยเข้ามาได้ครับหนีเดชาสะอาดโฉมเปิดลูกนี้โดนมุ่งออกไปนะครับโดยอาสารเพ่งบ้านไร่ จบครึ่งแรกเลยครับทั้งสองทีมยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ก็อึดอัดเหมือนกันนะครับประตูเดียวอาจจะตัดสินเกมเลยก็ได้ มาดูกันต่อในครึ่งหลังครับ อ้าวแล้วครับทาคุไหลมาลูกนี้เวลลิงตันสมิธ จะเปิดเข้ามาแต่ไม่โดนใครแล้วครับเรายังสกัดเอาไว้ ลองส่องไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบ มา จังหวะยิงของทางด้านอดิศรหนูนาถนะครับ แต่มุมของเชียงใหม่แต่ว่าตะวันนะครับมงเบาแล้วก็ไม่ตรงกรอบด้วยครับ เอาแล้วครับทาคุทาคุจีจาดหน้าดูแล้วครับเปิดมาลูกนี้โอ้โหยิงไม่ถนัดนะครับตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมากิติศักดิ์พุทธจันทร์นะครับ เซยะ เซยะจะเปิดให้ดานิโลแหละครับแต่ว่ายังติดอาสารเพ่งบ้านไร่ ครึ่งหลังนี่เกมเริ่มจะเปิดแลกกันแล้วแหละครับ ณัฐพลวายหม่งไว้ลูกนี้แล้วมงต่อมาเลยเลยครับบอลมาเข้าทางตะวันตะวันลากมากดลูกนี้เอาละครับเป็นประตูขึ้นนำจนได้แล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเชียงใหม่ เอฟ ซี โอ้โหเอาจนได้ครับมา เรียกว่ากว่าจะได้ได้ นาทีเจ็ดสิบห้าเลยนะครับหืดขึ้นคอเหมือนกันนะครับเชียงใหม่ ดูครับจังหวะมงต่อมาแล้วครับแล้วเป็นตะวันนะครับที่เกี่ยวบอลได้ก่อนที่จะกดด้วยซ้ายติดเซฟนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ายังดีพอที่จะเข้าประตู หนึ่งศูนย์ ครับ ตะวันโคตรสุโพ โอ้คลายความกดดันเลยครับเชียงใหม่เอาแล้วครับจังหวะนี้ทาคุแต่ว่าฟาฮัดนะครับออกมาตะครุบไว้ได้ วันนี้นิ่งมากนะครับฟาฮัดบิลังโรด ทาคุอีกแล้วจ่ายมาแล้วยิงอัดเสาแรกเลยเลยครับโอ้โหเป็นทางด้านของสราวุธนะครับ ก็ยังเป็นฟาฮัดนะครับที่เซฟไว้ได้เอาละครับอดิศรสัพโสวางยาวเข้ามามงลูกนี้ข้ามคานไปแล้วครับ แนวรุกนี่ทาคุ จี๊ดจ๊าดมากเลยครับสำหรับแพร่ ท้ายเกมตะวันโคสโบกระชากมาแล้วยิงลูกนี้ด้วยซ้ายแล้วครับหลุดกรอบออกหลังไป มาเกือบจะเป็น สองศูนย์ ทดมาห้านาทีนะครับสุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชียงใหม่ เอฟ ซี เก็บสามแต้มสำคัญสุดๆไว้ได้นะครับส่งท้ายเลกแรกนะครับในสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเอาชนะม้าขนองศึกแพร่ยูไนเต็ดไปวุดวิดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาก็ถือว่าเป็นสามแต้มที่ช่วยให้สถานการณ์ของทีมดีขึ้นเลยแหละครับตอนนี้สู้กันต่อไปครับพยัคฆ์ล้านนาก็ถือว่าจบลงแล้วนะครับสำหรับเลกแรกครับ